ครีมจะมาแชร์ประสบการณ์ขายของวันลอยกระทงนะคะ ก็คือไอเดียของครีมก็คือทำกระทงที่มันมีความมินิมอลที่เหมือนจัดช่อดอกไม้อะไรเงี้ยที่เน้นพวกแบบ ยิปโซหรือสแตติสอะไรพวกเนี้ย แต่คือมันก็ไม่ได้ใช้ดอกแบบนั้นนะ แต่แค่เปรียบเทียบว่าแบบว่าเอามาจัดให้มันแบบดูมินิมอลเป็นแนวจัดดอกไม้ประเภทนั้น หลักๆก็คือจะใช้เป็นดอกบัว แล้วก็ใช้เป็นพวกดอกไม้ประดับข้างๆ แล้วก็เทียนก็จะใช้เป็นเทียนวันเกิดที่แบบที่มันเป็นแท่งๆแบบเกลียวๆหน่อยค่ะ ก็จะเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีก อันนี้ครีมก็ขาย 29 39 59 แต่ว่าไซส์ที่ขายดีที่สุดน่าจะเป็น39 ก็คือดอกไม้ดอกเดียว แต่ถ้าไซส์ 29 คือครีมอะเลือกกระทงไซส์มาเล็กเกินไปมันเล็กมากอะทุกคน เดี๋ยวครีมจะปักให้ดูนะว่าไซส์ที่แบบที่กำลังดีอะมันควรจะเป็นไซส์ไหน ส่วนที่ต้องลงทุนนะคะในการขายกระทงเนี่ยก็จะมีตัวกาบที่เป็นตัวเรือนะคะ แล้วก็ดอกบัว เทียนที่เป็นเกลียวๆเป็นเทียนวันเกิด แล้วก็ธูปเนี่ยตอนแรกครีมซื้อมา2สีเป็นสีแบบปกติแล้วก็เป็นแบบสีเขียว ซึ่งสีเขียวเอามาไม่ได้ใช้เลย แนะนำว่าถ้าทุกคนจะซื้อก็คือซื้อเป็นแบบสีธรรมดาเลย ที่มันเป็นก้านไม้นะ ไม่ใช่ก้านสีแดง คือครีมพยายามให้มันเป็นกระทงรักโลก ซึ่งครีมรู้แหละว่ามันไม่ได้รักโลกขนาดนั้น แต่ก็คือพยายามให้มันแบบเป็นชิ้นเล็กๆที่มันแบบ ไม่ได้กินพื้นที่เยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ดอกบัวเนี่ยครีมอะสั่งมาจากสุพรรณนะคะ ก็คือทักหาพี่คนหนึ่งใน Facebook ซึ่งเจอในกลุ่ม แล้วครีมก็ทักไป แล้วพี่เขาก็บอกว่าแบบพี่ไม่อยากส่งต่างจังหวัดเลย เพราะว่ากลัวมันช้ำหรืออะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่เราไม่เคยขาย แล้วเราก็แบบอยากลอง เราก็เลยแบบไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยถือว่าเป็นประสบการณ์ ถ้ามันไม่ได้หรือยังไงก็ช่างมัน ถือว่าเป็นประสบการณ์ แล้วก็เป็นประสบการณ์จริงๆทุกคน คือดอกบัวที่เอามาคือช้ำหมดเลย ช้ำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะตายช้ำอะแบบว่า ช้ำที่มันแบบพับไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ตายนึ่ง ตายนึ่ง ก็คือครีมสั่งมา500ดอก ใช้ได้จริงๆประมาณ200ดอก ครีมคิดว่าน่าเป็นเพราะว่าใช้ขนส่งที่มัน ขนส่งเย็น ซึ่งครีมอะเข้าใจว่าขนส่งเย็นอะแล้วครีมก็ได้แจ้งขนส่งไปแล้วก่อนที่ให้พี่เขาไปส่งว่ามันเป็นดอกไม้นะอะไรเงี้ย แต่ว่าอุณหภูมิที่เขาใส่มาคือ0องศาแล้วก็ติดลบ ซึ่งมันทำให้แบบดอกบัวของเราอะมันกลายเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็ช้ำ แล้วครีมก็แบบได้ทักหาแบบขนส่งอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการรับผิดชอบ ครีมก็แบบไม่เป็นไรหรอก สุดท้ายครีมก็พยายามแบบ manage 200 ดอกนั้นอะให้มันแบบคุ้มค่ามากที่สุด ก็เอามาจัดช่อจัดอะไรให้มันแบบ ขายได้ราคามากที่สุดอะทุกคน ซึ่ง ผลตอบรับก็คือก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่าข้อเสียของคิมเลยคือคิมเตรียมของไม่ทันเพราะว่าคือทุกช่ออ่ะมันต้องมาจัดหน้าร้านใช่ไหม แล้วคิมพยายามจัดให้เต็มที่แล้วแต่มันไม่ทันพอทุกคนมาอย่างเงี้ยเขาก็จับจับจับไปแล้วกว่าเราจะจัดใหม่อย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลาแล้วตรงเนี้ยคิมก็ใช้เป็นแบบ DIY ให้ทุกคนแบบ DIY เองด้วยอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่คือลูกค้าจะเลือกที่เราจัดให้ เพราะว่าลูกค้าบอกว่ากลัวจัดไม่สวยอะไรเงี้ยแต่อย่างบางคนก็เลือกของเราไปแล้วก็ไปจัดเพิ่มอะไรอย่างงี้ ตรงเนี้ยคิมก็จะทำเป็นแบบบุฟเฟ่จัดเพิ่มก็คือไม่ได้คิดเงินเพิ่มเลยจะจัดเท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างงี้ ข้อเสียอย่างหนึ่งของกระทงอันนี้นะทุกคนก็คือมันเหมือนมันทากาวอ่ะมันก็เลยเวลาโดนน้ำเนี้ยมันก็จะอยู่ได้ไม่นานไม่ได้ถึงชั่วโมงเลยอ่ะก็อาจจะแบบ20นาทีแต่ถ้ามันเป็นบ่อปิดหรือบ่อที่คิมไปขายอ่ะก็คือ วางไปปุ๊บเขาเก็บปั๊บอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะไม่จมมันก็อยู่แค่นั้นแล้วมันก็เก็บขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ทุกคนก็ถ่ายรูปสวยๆคิมก็เห็นอยู่ว่าแบบทุกคนไปถ่ายรูปกัน feedback ก็คือดีมากอย่างบางคนก็แบบพี่ไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยปีหน้ามาอีกนะอะไรอย่างงี้ คิมก็แบบ ก็คิดอยู่ว่าอยากจะไปขายอีกปีหน้า พอขายเสร็จแล้วนะทุกคนคิมมาคำนวณต้นทุนแล้วก็คำนวณกำไรก็คือเท่ากับว่าไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าอย่างที่คิมบอกว่าดอกบัวที่คิมสั่งมา500ดอกอะ ตายไปแล้ว300มันก็เลยเหลือแค่200ใช่ไหมแล้วก็ของพวกธูปพวกเทียนอะไรเงี้ยคือคิมสั่งมาเยอะมากเยอะแบบ เป็นหมื่นเป็นพันเลย <laughs> คือแบบเป็นพวกที่แบบว่าสั่งแบบสั่งมาชอบสั่งของมาเยอะๆอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นขาดทุน ดอกไม้บางชนิดที่เราซื้อมาขายคือเราคิดว่าคิมซื้อดอกทานตะวันมาขายด้วยแบบมาจัดช่อจัดอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าคนไม่ได้ให้ความสนใจขนาดนั้นนะทุกคนคือดอกทานตะวันคือขายไม่ได้เลยเพราะงั้นถ้าใครอยากขายทานตะวันก็คำนวณดีๆนะเพราะว่าที่คิมเอามาก็คิมขายไม่ได้เลยกลายเป็นว่าดอกไม้ที่เราแบบเอามาลงทุนอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้แล้วก็ ตรงดอกไม้เนี่ยคิมซื้อมาดอกหนึ่งคิมจำชื่อดอกไม่ได้แต่เดี๋ยวคิมแปะรูปให้อันเนี้ยคือคิมแนะนำว่าให้แช่น้ำแบบล่วงหน้าสัก 2-3 วันตอนแรกคิมเข้าใจว่าถ้าซื้อมาแบบเร็วเกินไปเงี้ยมันจะทำให้ดอกเหี่ยวแต่จริงๆแล้วไม่เลยพอเราซื้อมาแบบใช้เลยเงี้ยมันหนักมากแล้วมันไม่บานดอกมันไม่บานดอกมันหดแต่พอแบบคิมแช่ไว้สักแบบ 2-3 วันหลังจากลอยกระทงอ่ะคือมันบานสวยมาก ถ้าใครแบบจะใช้ดอกเนี้ยก็แนะนำให้มาแช่ไว้สัก3วันก่อนนั่นแหละทุกคนเผื่อเป็นแนวทางในการขายกระทงในปีหน้านะคะหรือปีต่อๆไปโอเคใครมีข้อสงสัยอะไรสอบถามได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพวกลิงก์ซื้อของต่างๆเดี๋ยวคิมแปะลิงก์ให้อันนี้คือคิมเลือกร้านที่มันถูกที่สุดแล้ว แล้วก็ส่วนไซส์อะไรเงี้ยคิมก็จะแนะนำว่าควรจะเป็นไซส์ไหนดีโอเคไปละบ๊ายบาย